ครับพี่นัน ลงแล้วลงแล้ว เขาลง สไลด์เดี๋ยวผมถามว่าสไลด์ลงที่ไหนเพราะสไลด์ยืนยันว่าลงให้แล้วที่ตรงนี้นะครับแต่แล้วตอนนี้ไม่แล้ว แล้วตอนนี้กำลังเสริมให้อีกครับ
หมานะเอาเข่าทับไว้ก่อนได้ไหมครับเอาเข่าทับสายไว้ก่อนครับครับนั่นแหละครับ
ครับครับ เดี๋ยวผมถามสไลด์ให้ครับแป๊บหนึ่ง แต่ตอนเนี้ย
พี่หลบเลยครับพี่หลบเลยครับหลบเลยครับ
อโศก07ติดตาม01ครับ
สองครับสอง
รบกวน ใครที่ลงน้ำบอกว่าที่มาลงน้ำที่ลานบุญลานธรรมเมื่อกี้นะครับ ลงน้ำตรงไหนอย่างไรครับ
สอบถามแล้วครับไม่มีใครมาลงเลยครับเอากลับไปโรงเรียนธวัชบุรีก็เลยว่าจะให้มาลงใหม่นะครับ
สองข้อความครับสองข้อความทีนี้นะครับขออนุญาตอย่างนี้นะฮะตอนนี้มีประเด็นเกิดขึ้นมาว่าลงน้ำไม่ลงน้ำอย่างเงี้ยใครจะลงที่ไหนอย่างไรขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับก่อนลงนะครับถ่ายรูปลงไลน์ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นเลยครับขอถ่ายรูปลงไลน์มาก่อนเลย ผมโดนตำหนิมานะครับเมื่อกี้แจ้งว่าลงแล้วแจ้งว่าลงแล้วแต่น้ำในสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นไม่มี28ไหมครับ
คือตอนนี้เขามีอยู่สองช่องอะติดตาม01
สองครับผมว่าเข้าใจเราคนทำงานแต่ทีเนี้ยผมโดนตำหนิมาว่าเราแจ้งไปแล้วว่าลงแล้วแต่ทีเนี้ยน้ำไม่มีลงในพื้นที่เขาก็เลยก็โดนตำหนิมา ทีนี้ใครลงน้ำที่ไหนยังไงอย่างไรนะครับให้ถ่ายรูปเลยครับไม่ต้องมารวมตอนเย็นครับถ่าย ลงตอนนี้ถ่ายตอนนี้ส่งมาตอนนี้เลยครับ
ครับครับทราบ
เพื่อกันปัญหาการลงน้ำผิดสถานที่อะไรแบบนี้ครับ
แต่เป็นจะสไลด์สองข้อความครับ แจ้งครับแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับรถน้ำทุกคันนะครับรถน้ำทุกคัน ให้ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มนะครับ รอแต่ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ รอแต่ประชาสัมพันธ์อีกรอบ รถน้ำที่เอาน้ำนำน้ำไปลงนะครับ ขอให้ถ่าย รูปส่งลงในไลน์ด้วยนะครับ
ครับผมไล่ไปลงละเมื่อกี้ลงผิดที่จริงๆลงผิดที่จริงๆผมไล่ไปลงใหม่ละ ผมให้ไปลง เดี๋ยวกำลังเอากลับเข้าไปให้ใหม่ไปผิดที่จริงๆ ต้องขออภัยครับ ครับ
จับยืดยกเงยหน้าครับจับยืดยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมาเลย ครับยกขึ้นมาเลยครับเงยหน้าขึ้นครับ ชมบารมีของหลวงตาครับ ยกไม่ไหวไม่ต้องยกครับ ร่วมถวายนะครับถวายนะครับถวายครับ
ลงน้ำที่ไหนลงรูปให้ด้วยเลย อ๋อลงแล้วนะ เมื่อกี้พูดนี้ทางนี้ไม่ลงเนี่ยไม่มีประเด็นเลย
ยายจับครับจับน้ำครับ จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำครับ
ทนแม่งเลย อโศก07ติดตาม01ครับ
2ครับ2
ตอนนี้นำน้ำขึ้นรถคันไหนครับ
ไลฟ์หมดเลยครับ
ถ้าสไลด์เต็มขอเป็น6ล้อนะ ครับ ครับ โดนพวกเล่นนะพวกจ้องจะล่ออยู่ ลงผิดใช่ไหม พวกจ้องจะล่ออยู่ไง เดินหน่อยครับเดินหน่อยนะครับ
อะไรครับกดเลยครับขอบคุณนะครับ คนป่วยหนึ่งคนป่วยหนึ่งครับคนป่วยหนึ่ง
สรุปจำวัดวัดไหนอะที่ไหน อ๋อ ไม่เห็น ผมโทรไปหาบังไม่รับไงเห็นปู่บอกบังแล้วบังรู้แล้วว่าที่ไหน เดี๋ยวก็ผมจะได้ ผมจะได้สั่งน้ำไปลงเดี๋ยวก็ไม่มีน้ำอีก เมื่อกี้มันไปลงผิดที่ผิดวัดมัน คนละสำนักกัน ครับ
ถ่ายรูปให้นั่งลงนะครับด้านหลังครับ ยายนั่งลงครับถ่ายรูปครับนั่งลงครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรสถานที่อะไร เออ เออ ได้ ผมเห็นทางนี้เขาปล่อยกันแล้ว โอ้ย เอาละ เออ อืม
จับยกครับจับยกครับผมจับยกยืดครับเงยหน้าขึ้นครับ
ตกตอนเข้าในปั๊มอ่ะ
สาธุครับสาธุ คุณยายแต่น้ำครับ
เนี่ย
แต่น้ำครับ
เพราะเนี่ย เพราะเนี่ยแล้วผมอยู่อีก2 กิโลถึงปั๊มปตท อืม ครับ อืม อืม เข้าติด KFC ใช่ไหม อืม อืม อืมอืม อืม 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 ครับ
จับครับจับน้ำจับน้ำครับจับน้ำจับน้ำ
เขาไม่ถวายมั้ง
พอนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงนะครับ
หลบหน่อยนะครับหลบหน่อย
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับยก จับชื่อยกเงยหน้าครับ
บอกตอนนั้นให้บอกลูกน้องคลิกหน้ารถให้ดับเครื่องอ่ะมันมีติดเครื่องหลายคันจัง ให้ดับเครื่อง ทำงานบอกให้นะ
รูปอะไรครับรูปอะไรเอ่ยรูปอะไรครับรูปอะไร รูปอะไร
รูปปู่รูปปู่ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะสาธุบุญนะครับ500กว่าคนดูนะฮะ500กว่าท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ จอดเลยครับจอดเลยจอดเลยจอดถ่ายเลย จอดเลยจอดเลย นั่นแหละจอดเลยจอดเลย
จับชื่อยกเงยหน้าครับ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาธุบุญครับ